สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้เจ๊แดง อ้ายสิถาม เฮ็ดจั่งใดคะ ผู้ใดโทรมาเนาะบัดนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ผู้ใดโทรเข้ามาทั้งสองสายบัดนี้ มื้อวานโทรคุยกับพ่อพรแล้ว ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ไม่เกิน 10 นาทีหรอกเนาะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ จากใครคะ
ฮะ จากใครคะ
เจ๊แดงค่ะ เจ๊แดงค่ะ
จากเด็กน้อยค่ะ
เด็กน้อยทางไหนอ่ะ
เด็กน้อยที่จะสั่งของจากเจ๊แดงแหละค่ะ
โอ้
อยากจะถามนิดนึงครับเพราะว่าอายุมากแล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยว่าเด็ก ขอโทษนะที่พูดล้อเล่น
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ สนุกสนาน
ดูคลิปทุกวันนะ บอกรายการก่อน
พอให้เจ๊แดงขำได้หน่อย ขำไม่ค่อยออก
เพราะว่าดูคลิปทุกวัน เมื่อเช้านี้ดูเสร็จก็เลยโทร
ค่ะ
แล้วตอนนี้เจ๊แดงไม่ว่างมั้ง ว่าจะถามครีมที่ว่าลูกสาวใช้ว่าอายุประมาณสัก 70 นี้มันจะใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ
ใช้ได้ส่งมาให้หน่อย มาเก็บที่นี่ ที่กรุงเทพนะ
เอาครีมหรือเซรั่มคะ
ก็ไม่รู้ที่ว่าทำแล้วให้หน้ามันอ่อนกว่านี้หน่อยนึงอ่ะ
อ๋อ หน้าอ่อนวัยเหรอ ครีมหนึ่งชุดค่ะ ชุดละ 1,200 บาท จะมี night cream กลางคืน day cream กลางวัน พร้อมสบู่
แล้วถ้าลืมอ่ะ
ไม่ลืมค่ะ อาบน้ำทาทันทีเลย ตอนเช้าหลังล้างหน้าอาบน้ำทาทันที สีกลางวันสีขาว กลางคืนเนี่ยหลังอาบน้ำทาทันที สีทอง
รอยเหี่ยวย่นนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย
ใช่ หน้าก็จะกระชับขึ้นเลยค่ะ เป็นหน้าเด็กเลย
อ่ะ อย่างนั้นเขียนที่อยู่ด้วยแล้วก็ส่งมาให้ด้วย
แต่ถ้ารับรองคนที่หน้าเด็กนี่ เจ๊แดงรับรองนะ ใช้ไปเรื่อยๆ หน้าจะกระชับขึ้น หน้าเด็กแน่นอน แต่ว่าความขาวมันก็จะขาวตามที่เรานั่นแหละ ขาวตามหน้าเรา
แล้วไม่มีอย่างอื่นไอ้ที่เป็นสเปรย์เมื่อเช้านี่ที่โชว์น่ะ สเปรย์มันฉีดอะไรอ่ะ
โอ้ อันนั้นมันเป็นเซรั่มนาโนค่ะ มีเหมือนกัน
ไม่เอาอันนั้นเนี่ยให้อ่ะ
อ่ะ อันนั้นอย่างเดียวนะ อันนั้น อ๋อ ได้ค่ะ
ได้ไหม มันพอนั่นมันดีขึ้นแล้วก็จะสั่งอีก
ได้ค่ะ ได้ อันนั้นก็กระชับหน้าเหมือนกัน
เออ เอาอันนั้นแหละที่ไอ้
น่าจะเนียนด้วย น่าจะเนียนขึ้น
เห็นดูสกาวที่เขาคุยอยู่สักพักหนึ่งกับไอ้
ใช่ใช่
คน
ใช่
เห็นก็คุยกันกับเพื่อน
ค่ะ เซรั่ม890 บาทค่ะล็อตสอง
เซรั่มขวดนั้นนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
890 บาทถ้วนเก็บเงินปลายทางค่ะ
ได้ ได้ได้ได้
บอกชื่อมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมว่าสิโทรหาพ่อเจ้าของเลขล็อกกับโทรหาพ่อพร โอ้โทรหาพ่อพรแล้วล่ะอัดคลิปแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม อัดคลิปสองคลิปพุ่นนะเทิงคุยกับพ่อพรแล้วก็ให้เบิ่งตัวเลขสรุปแล้วมาหาเบิ่งคลิปบ่มีค่ะพ่อหวัดดีค่ะ
โอ้
แม่พ่ออยู่บ่
อยู่อยู่
ค่ะโอ้โทรไปมื้อวานบ่รับสายมื้อนี้โชคดีอยู่
เอาก็นอนเฝ้าอยู่นี่แหละ
ว่าเสียงสั่นตั้งระบบเสียงสั่นไว้บ่
เออให้เด็กน้อยเฮ็ดให้แล้ว
ค่ะ
เอาไปก่อน เอา
เพิ่นอยู่ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้
ของเจ้แดง
ล็อกของแท้งวดก่อนมันก็เข้า28งวดก่อนเครื่องเพิ่นสั่น ก็เลยติดต่อกันบ่ได้
จ้า
ค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
เออ
ค่ะ
สวัสดี
ขอแนวทาง
หมานอยู่บ่
โอ้ยพ่ออย่าเว้าหลายเบิดพลัง เบิดพลังงานแล้ว เบิดกำลังใจ
อืม อืม
เฮ็ดจั่งใด คาดตัวใดก็บ่ได้
โทรศัพท์ว่ามันเขาไปสัญญาณมันเสถียรมันข่อยเลยบ่รู้
แม่นอยู่พ่อโทรไป
เห็นเลยว่าได้กัน
ก็เลยบ่ได้รับติ
รับ อืม
แม่เพิ่นโทรมาบอกแล้วว่าอั่นเครื่องสั่น บ่ได้ยินเสียง
โทรมาหลายสายอยู่บ่ได้รับจักสายเลย
<laughs> เฮ็ดแล้วบ่พ่อบัดนี้
เอาสมมติมาอีกแล้ว
งวดก่อนถูกบ่พ่อ
ผมอยู่ใต้นะ
งวดก่อนเข้าเนาะ
ไปบอกแล้วมาเอาหมดเอาอยู่ข้างหลังไว้ข้างหลัง
คันโทรบ่ติดว่าสิไปเองซั้นเดะ
เดี๋ยวหาหนังสือก่อน
คันโทรบ่ติดว่าสิไปเองแต่ว่าคันไปก็ย้านบ่อยู่เรือน
เออ
ค่ะ สบายดีอยู่เนาะพ่อเนาะ
เขาอยู่แล้วว่าหันว่าเขาโตกิ่งอยู่
อ๋อ
เขามักอยู่ว่านี่มันเขาโตมาครับโอ้
ค่ะ
เตรียมถุงเด้อ
ค่ะพ่อ
36
36ค่ะ
37
37ค่ะ
34
34 ค่ะ
14
14 บ่พ่อ
เออ 14
14 ค่ะ
84
84 ค่ะ
07
07 ค่ะ
08
08 อยู่ในบ้าน อัดคลิปจัก 3 นาทีค่ะพ่อ 08
18
18
21
21 ค่ะ
23
23 ค่ะ
26
26 ค่ะ
27
27 ค่ะ
87
87 ค่ะ
กลับตรงนี้เด้อ
ค่ะ ย้ำตัวใดพ่อ เน้นตัวใด เน้นจักตัว
เน้น 78
78
87 นี่ล่ะ
78 87 เนาะ
เน้น 78 87 แล้วก็ครับ 37
37 ค่ะ
มีสองคู่เท่านั้นล่ะ
สองคู่ โอ้ ติด 7 เนาะพ่อเนาะ โอเค งวดนี้บ่มั่นใจตัวใด แต่สิลองซื้อตามอยู่ สอบ <laughs> เรียกซื้ออยู่พ่อ
มั่นใจ 7 กับ 2
7 กับ 2 บ่ตัว 7 กับ 2 เนาะ 7 กับ 2 ค่ะพ่อ
คิดว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณให้แนวทาง สาธุค่ะพ่อ
มาให้กินในทาน
ค่ะ ขอบคุณค่ะพ่อ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะพ่อ ค่ะ ท่านผู้ชม พ่อเพิ่นก็ให้มา ล็อคของแท้เนาะ 36 37 34 14 84 ถ้า 3 ก็ 36 37 เนาะค่ะ 34 ถ้า 4 กับ 14 84 กับ 0 กับ 07 08 18 ถ้ามา 1 เนาะ 14 18 21 23 ถ้ามา 2 เนาะ 26 27 มี 42 ค่ะ แล้วก็ 87 เน้นที่ 87 แล้วก็ 73 เลขเพิ่นว่าจะต้องมี 7 กับ 2 ค่ะ เลขมา 7 กับ 2 7 ก็ได้แก่ 37 87 พ่อเพิ่นบอกเนาะ แล้วก็ 2 ก็ 21 23 26 27 ตัวไหนมาแรง ตัว 6 7 9 มาแฮง 5 6 7 มาแฮง เอาตัวไหนใส่ประกอบค่ะ ถ้าจะนั่นก็ 07 17บ่มีเนาะมีแต่18แล้วก็27 37ค่ะ7ก็มี27 37 87นะคะ07 47ค่ะมี47 07 37 27 87นะคะ เอาพิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าว่ามา2กับมา7นะถ้า7ก็37 07 27 87นะคะ เอาตัวใดมาแห้งตัวใดมาคอยเก้าบ่มีค่ะ อ้าว9ไม่มีมีแต่6ถ้ามา6ก็36 26มี2ตัวเนาะค่ะที่มา36กับ26แล้วก็0กับมา2ตัวได้แก่08 07นะคะ1กับมา14 18ค่ะ ตัดออกค่ะถ้าตัวไว้ใดคิดว่าบ่มามาคอยเนาะค่ะ ตัดออกไป ถ้าท่านคิดว่ามา0ก็07 08เลยได้เนาะ ถ้ามา7ก็มี47บ่เป็น47เด้อค่ะมี37 27 87แล้วก็07หลัก7อยู่ท้ายเนาะค่ะ2ก็มี21 23 26 27 3ก็มี36 37 34มี33เนาะค่ะเนาะ34 37 36เบาๆลูก อย่าใช้เสียงนะลูกเนาะ ยายกำลังทำงานแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดก่อนเพิ่นก็เข้าอยู่ที่82เนาะค่ะ82เจ๊แดงตามตัวไม่ติดก็เสียดายอยู่ คัดเอาตัวที่เฮาชอบล่ะค่ะ ถ้ามา7ก็มีอยู่47หาเลือกบ่ยากเนาะค่ะเนาะ2มาก็ใส่27จะมาด้วยกันไหม87จะมาด้วยกันไหม37มาด้วยถ้าเป็นไปได้คือ37 07จะมานำกันได้เด้ค่ะตามมองๆเนาะหวยคนละฝั่งพ่อพรมื้อวานนี่ลืมคลิปพ่อพรเนาะค่ะเนาะ อัดคลิปไว้ตั้ง2คลิปมาหาคลิปบ่เห็นอัดจังใดเสียงเพิ่น ขอพูดอธิบายให้พรกว่าเว้าเรื่องเลขเรื่องเบอร์กันจนว่า เดี๋ยววันนี้ติดตามค่ะคลิปต่อไปเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในคลิปนี้ล็อกของแท้เนาะค่ะเนาะ สิมีบ่ นะคะเนาะ ก็คัดออกตัดออกค่ะตรงที่บ่โดนใจเนาะ ถ้าไม่ชอบ3ก็ไม่ต้องเอาเลย3นะถ้าไม่ชอบ1ก็ไม่ต้องเอาเลย1ค่ะ ถ้ามา8ก็มี84 18 08 87แค่นั้นมี48เนาะค่ะเนาะ ถ้า7ก็มีอยู่47นะคะ2ก็มีอยู่42เนาะค่ะเนาะ26 27 21 23เนาะค่ะเอาพิจารณาเฮาก็คัดตัดตัวใดมาเด่น7มาเด่นก็ ใส่ไปเลยค่ะ07 37 เอาจักสิตัวใดบ่แน่บ่นอน หวยสัญจรแล้วก็หวยนายกค่ะท่านผู้ชม พิจารณาคักๆ ใช้สติและปัญญาในการไตร่ตรอง ชอบก็ซื้อบ่ชอบก็บ่ซื้อเงินในกระเป๋าท่านรักษาไว้ให้มันดีโตไผโตมัน แต่มาซื้อ เซรั่มกันดีกว่าค่ะ890 บาทถ้วน890 บาทถ้วนเก็บเงินปลายทาง นะคะ นาโน ไอคอนเฟสนาโน นวัตกรรมใหม่เนาะนาโนแล้วก็ หน้าเด็กค่ะหน้ากระจกค่ะหน้าเด็กหน้ากระจกหน้าใสเนาะค่ะเนาะใช้แล้วหน้าใสทันทีเลยเห็นผลไวเนาะค่ะเนาะ890 บาทรวมค่าส่งค่าแพ็คค่ากล่องเก็บเงินปลายทางแล้วก็ ยานี่500 บาทค่ะยาบำรุงสายตาเนาะค่ะ500 บาทอันนี้550เก็บเงินปลายทางส่งฟรีฟรีหมดทุกอย่างค่ะ วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมกินแล้วผิวขาวค่ะ นะคะแล้วก็ครีม night cream day cream พร้อมสบู่นี่ครีมหน้าเด็กนะคะหน้าเด้งขึ้นกันเด้ แล้วก็นี่สบู่ลดฝ้ากระจุดด่างดำสว่างไวอันนี้หนานวลนุ่ม เนาะสตาร์ฟ เจ้าของไว้อย่าให้เฒ่าอย่าให้แก่อย่าให้แค่นี้ แก่70ก็เหมือนจะ60ค่ะ60เจ๊แดง62เหมือนอายุเท่าใดค่ะท่านผู้ชมตอบเจ๊แดงในอยู่ในนี่เนาะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเสี่ยงใส่กันทุกอย่างล่ะค่ะเนาะคนขยัน ซื้อหวยก็จะขยันถูกคนขยัน ใช้ก็จะสวยจะงามค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอาฝากไว้เป็นแนวทางทั้งสองอย่างค่ะไม่ว่าหวยไม่ว่า ของดีของใช้ที่เราคัดสรรมาแล้วสำหรับผู้หญิงเฮาสำหรับคนรักสวยรักงามคัดสรรมาว่าดีที่สุดแล้วนะคะ เนาะค่ะเจ๊แดงใส่ทุกอย่างค่ะใช้ตัวนี้แล้วก็ใช้ตัวนี้อย่างอื่นไม่ใช้เลยรับประกันแน่นอน100% 1000%ไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยค่ะมีแต่3ตัวนี้นะคะเนาะ ใช้ตลอด อ่ะก็ขอขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจเจ๊แดง ขอบคุณค่ะขอให้รวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ